คันคิดจังสี่มันซัวมันโง่ โง่หลาย คันเฮ็ดหน้าก็ให้หน้านั่นรักษาเฮา ลองเบิ่งให้หน้ารักษาเฮากับบุญญาถ่วมเขาซะนะ มันต้องเฮารักษาหน้ามันจะได้กินข้าว ปลูกผักบัวผักซี่ก็ให้ผักซี่ผักบัวรักษาเฮา เบื้องแรกเฮาต้องรักษามัน เช่นตัวหรือบ่แม่นบ่ รักษามันมันก็ใหญ่แต่มันจังรักษาเฮาเป็นตัว หรือให้มันรักษาเฮาโลด จังสี่ได้ นี่ชั้นใดคือกัน พวกเฮาทั้งหลายบ่ประกันหูจักธรรมะ ขันไปฟังธรรมะ เรื่องเสือฟังอยู่กระทั่งมือกระทั่งวัน กระทั่งปีกระทั่งเดือน ไปฟังธรรม ไปเอาบุญเพื่อนน่ะไปเอาบุญบ้านนี่ฟังเทศน์อันนี้เอาบุญจังซั่นน่ะ บ่ได้ไปฟังธรรม คันได้ไปฟังธรรมคันเข้าใจในธรรมน่ะ คนขี้เหล้าไปฟังก็ลบมากก็เศร้ากินเหล้าแล้วมันจังแม่น จะแม่นคนได้ฟังธรรมตัว คนไปขี่ขโมยไปฟังเดี๋ยวคนว่ามันบาปเขาก็เศร้า เพิ่นว่าการโลภโกรธหลงผิดต่อเราต่อเถียงกันมันบ่ดีตัวนี่ท่านไปฟังคักๆเนี่ยมันแม่นเฮาก็เศร้าจังซั่นเดี๋ยวคนฟังธรรม อันนี้ไปฟังเพิ่นอ่านหนังสือซื่อๆไปเดี๋ยวก็มามาเดี๋ยวก็ไปไปเดี๋ยวก็มามาเดี๋ยวก็ไป นี่ด้วยเข้าใจว่าตัวได้ไปเอาบุญ ด้วยเข้าใจว่าตัวได้ไปฟังธรรม นี่ เออมันบ่แม่นเพิ่นยังว่ามันจังยาก คือกันกับคนเกิดมาน่ะ เออ มันแต่ตัวเฒ่ามันบ่เฒ่า คนอายุหลายซื่อๆ คันเฒ่ามันต้องเห็นเห็นเฒ่าเห็นแก่เด้ มันบ่ไปใจคือเด็กน้อยดอก คันผู้เฒ่าใจมันก็เฒ่านำเด้ ทำบาปมากก็ให้มันเฒ่า ทำบ่ดีมากก็ให้มันเฒ่า ให้มันเลิกให้มันละให้มันถอนใจแม่นคนเฒ่า อืมนั่นหูจักเกิดจักแก่จักเจ็บจักตายคนแก่ เพิ่นว่าเดี๋ยวคนมันบ่ฮู้จักความแก่ เออบ่ฮู้จักความแก่ก็บ่ฮู้จักความตาย บ่ฮู้จักความเกิดก็บ่ฮู้จักความตาย บ่ฮู้จักได้ก็บ่ฮู้จักเสีย คนบ่ฮู้จักได้ได้มาแล้วหัวว่าซั่นม่วนโพดนี่คือคนบ่ฮู้จัก คนบ่ฮู้จักเสียคันมันเสียไปก็ไห้ว่าซั่นสามมื้อนี่คนบ่ฮู้จักเสียใจบ่ คันคนคนฮู้จักได้คันคนฮู้จักเสียเดี๋ยวเสียมันสบายหลาย ได้มากก็เบิ่งโอ้มันได้มาดี นี่ มันเสียไปเดี๋ยวนี้เออมันก็เสียไปตัวนี้ จังสิดูสบายอยู่คือเก่า นี่คนคนหูจักได้คนหูจักเสีย คนบ่หูจักได้คนบ่หูจักเสียนั่นใดมากก็หลงลืม ได้ยศมากก็หลงน้ำยศได้ลาภมากก็หลงน้ำลาภ บ่หูจักสมมุติบัญญัติ อืมนี่คือกันกับเฮาอยู่นำกัน นั่นสมมุติว่าเป็นผู้หญิงนั่นสมมุติเป็นผู้ชาย อืมสมมุติว่าหน่อยสมมุติว่าหนุ่มสมมุติว่าพระสมมุติว่านี่มันเป็นของสมมุติ หมดนั่นแหละเฮา ขันร่วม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 กันว่านั่นเป็นอันเดียว บาด บ่เป็นอันเดียวกัน เนี่ยบทมาก็มาคือกันเนี่ยบทไปก็ไปคือกัน เกิดมาก็เกิดคือกัน มันตายก็ตายไปคือกัน บัดมาก็บ่ได้หาบยังมานำคือกัน บัดไปก็บ่ได้หาบของไปอีกคือกันนี่จะเป็นคนคือกันนี่บนมันคือเด้ นี่ เออคันคนหลงแล้วเฮาก็เฮ็ดคือเฮามาเฮาไป อืมเฮาไปจังใดก็เฮ็ดจังซั่นเฮามาจังใดก็เฮ็ดจังซั่น เออนี่ แล้วคนบ่ฮู้จัก จังว่าแต่ว่าคนบ่ฮู้จักจักแก่ บ่ฮู้จักเฒ่า อืมนั่นคนก็เป็นเด็กน้อยอยู่ซั่นเด้ ผมสิงอกบ่ยอมให้มันงอกเด้อเอามายอมบ่ไว้อยู่บ่เซาจักเทื่อ อยากให้มันเป็นผู้เว้าจักหน่อยอยู่จังซั่น นี่คือคนบ่รู้จักเฒ่า นั้นก็ไว้ เก็บเอาไว้นั่น มองเจ้าของบ่ได้เบิ่ง พอมองฉันใด นี่เพิ่นว่าอ่าธัมโมจาทุลโภเพิ่นว่าคนบ่รู้จักธรรม ลางคนก็ไปเฮียนเอาพูน เฮียนเอาธรรมนั่นเฮียนเอาธรรมนี่เฮียนเอาธรรมโทเฮียนเอาธรรมอิหยังละแน่มา มารักษากันบาดนี้ คันไข้มาแล้วไปรักษากันบาดนี้ จมตูตูตีตีเอาอยู่จังซั่นแล้ว เอออันเพิ่งจนบ่ยังละเดียวนี้ ไปเสียเรื่องเสียธรรมยังบ่พอแค้นได้ซ้ำใส่ก็อยู่วัดคืนหมด สี่คนหาคนเมื่อยเอาเหล้ามากิน นั่นคือพนวธรรมผีบ้าหมดนั่น ผู้โมจักก็โอ้ยเอาแต่ หมอธรรมสิว่าแล้วผู้ขานี่หูศีลตาหนังบ่ฮู้จักแล้วว่าซั่นไม่ออกว่า อืม ให้ไทยให้ถอนเอาแล้วแล้ว ค่ายหลายปานใดเอาแต่พระธรรมคนสิว่าเอา โอ้ยพระธรรมสิเราก็ทางว่าเอาแล้วมื้อนี้ อย่าได้คุ้ยก็ว่าเอาคุ้ยอย่าได้งัวก็ว่างัวแล้วมื้อนี้ งั้นจะทั้งวันเกี่ยงคนอะไร มันต้องเรียกคน ตำบลต้องให้คน เออนี่ล่ะถ้ำแนวนี้นี่นี่ล่ะไอ้นี่ถ้ำแต่นอถ้ำกูแต่นอนี่ นี่ถ้ำจะแก่แม่บาทจะเป็นถ้ำว่าสันไหนนี่ถ้ำแนวนี้ถ้ำจังสัน เออ นี่ล่ะเฮาบ่ฮู้จักธรรมธรรมพระพุทธเจ้าเพิ่นบ่คิดจังซั่น แล้วก็ไปเฮียนหาเฮียนหนีมา เออเอาข้าวแห้งไปบูชาซั่นคุมื้อคุมื้อ เฮ็ดทานยาวๆบ่ไว้ถึงหั่น ดอกไม้ได้สามปีก็บ่ต้องอย่างนั้นน่ะฉะนั้นปานคืนน่ะมีแต่หนูน่ะขาบมาเสียหัวกลางคืน เทื่อมันยำกับมันยันกันก็ยอมมาเสียหัวหั่น นั่นน่ะทำทำข้าวแห้ง ทำดอกไม้แห้ง เออทำแต่นอทำกูแต่นอทำแต่แม่บานนี่ทำแต่แต่ เขาเคยว่าบ่ล่ะ นี่แหละพวกเราเข้าใจผิด เข้าใจผิดมันจังบ่ถูกมันบ่ถูกมันก็เลยผิดได้บ่ฮู้จักศีลบ่ฮู้จักธรรม บ้านเมืองเราทั้งหลายก็จึงกำเริดตูบเต่าเราหลานบ่ฟังความพ่อความเมียเออครอบครัวก็บ่ฟังความกันนอกใจกันหาความสุขนอกบ้านต่างบ้านวุ่นวายเพราะบ่ฮู้จักธรรม เลยเกิดความทุกข์ขึ้นมา อืมบอกมาถึงเรื่องนี้คิดถึงตั้งแต่ข้าเป็นเด็กน้อย นะ ขันหาไปพาบักบกขันหาไปเห็นนั่นจังสีนี่ไม่ถือจังสีแลนมาหาหาหาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ว่าไม่ถือมือข่อยว่าเสียมถือข่อย ว่าบักนั่นมันตีข่อย ขันมาหาเพิ่นเพิ่นจับแขนเอาเพิ่นว่า วันนี้พอสิเป่าให้เพิ่นว่า อมบ่รู้อมบ่รู้คนบ่ฮู้มันเจ็บพิงเนี่ยเพิ่นว่า อาตมาก็เฮาก็มาฮู้เดียวนี้ล่ะ แต่เป็นเด็กน้อยบ่ฮู้จัก คนบ่ฮู้มันดูเจ็บอีหลีบ่ได้แท้ ฮะ คนบ่ฮู้มันดูเจ็บคนบ่ฮู้มันดูทุกข์ บ่ฮู้เกิดก็ทุกข์เพราะความเกิดบ่ฮู้แก่ก็ทุกข์เพราะความแก่บ่ฮู้ตายก็ทุกข์เพราะความตาย คนมีลาภก็บ่ฮู้ลาภก็ทุกข์นำลาภคนมียศก็บ่ฮู้จักยศก็ทุกข์นำยศ สร้างเป็นบ่ คนมีลูกมีหลานบ่ฮู้จักลูกจักหลานก็ทุกข์นำลูกนำหลาน เฮาก็ฮู้จักไม่ออกเฮาแต่พูนแต่พ่อใหญ่เพิ่นเป่าให้แต่พุ่น เพิ่นว่าอมรู้อมรู้คนบ่ฮู้มันเจ็บ คนหลงนี่มันมันทุกข์อีหลีบ่ได้แท้ เพิ่นว่ามันแม่นอีหลีตัวเฮา จังซั่น นี่แหละคือเฮาหลง หลงไปหลงมาก็หลงไปแน่บ่ฮู้จักศีลจักธรรม บ่ได้ฟังธรรม ว่าธรรมมันอยู่นำดอกไม้เพิ่นว่าธรรมมันอยู่ขันกะยองเพิ่นว่าธรรมมันอยู่หั่นว่าธรรมมันอยู่นี่ บ่เข้าใจว่าอยู่นำเจ้าของ เออ แม่นไผมาสร้างทุกข์ให้เจ้าของว่ามันทุกข์นำหน้าว่ามันทุกข์นำเฮือนว่ามันทุกข์นำลูกว่ามันทุกข์นำเฮือน ว่ามันทุกข์นำลาภนำยศว่ามันทุกข์นำนั่นนำนี่จังซี่ล่ะ เออ จังซี่คือความเห็นผิด มันทุกข์นำเจ้าของเห็นผิดบ่ได้แท้ เออมีถ้วยก็ทุกข์น้ำถ้วยมีหม้อก็ทุกข์น้ำหม้อว่าซั่นคือ คือผู้ที่ทุกข์น้ำถ้วยน้ำหม้อน่ะคือคนเป็นถ้วยคือคนเป็นหม้อ มันจึงทุกข์ คันคนเอาถ้วยเอาหม้อมาใช้ซื่อๆบ่ทุกข์น้ำถ้วยบ่ทุกข์น้ำหม้อผู้นี้บ่เป็นหม้อบ่เป็นถ้วย ผู้ใดไปเกิดในถ้วยในหม้อผู้นั้นก็ทุกข์อยู่ในถ้วยทุกข์อยู่ในหม้อเกิดอยู่ในถ้วยเกิดอยู่ในหม้อ อืมนั่น ได้ถ้วยมากก็เกิดน้ำถ้วยถ้วยแตกก็ตายน้ำถ้วย ได้หม้อมากก็เกิดน้ำหม้อ ให้เอิ้นไม่ออกหม้อพอออกหม้อเอาซะมันจังสีแม่น เนอะ ได้กระตามากก็ไปเกิดน้ำกระตากระตาขาดก็ไปตายน้ำกระตา จังว่าเพิ่นว่าภพชาตินี่จะแม่นมันหลายแต่ไม่ออกเฮาเกิดนี่อุ้ยแล้วเฮาบ่รู้จักเกิดเด้ ว่าจะเกิดมาจากท้องแม่ดอกก็ว่าจะเกิดมันบ่แม่นอันนั้นเกิดนี่ไม่ออกเฮา อืมขณะจิตนะมันเกิดมันตายนี่โอ้ยมื้อนึงนั่นจักเท่าใด บ่ฮู้จักเกิดบ่ฮู้จักตาย เออบ่ฮู้จักภพบ่ฮู้จักชาตินี่จะแม่นมันหลงจังว่าเฮามันทุกข์ อืมนั่น ทุกข์ทุกข์บ่ฮู้จักอีหยัง อืมนั่น ขันสบายใจมากขันม่วนมากกว่าหัว ขันบ่สบายใจมากกว่าไห้ ไห้กับหัวนี่ไม่โทษทอกัน อืมคนมีไห้คนมีหัวมีโทษเพราะกัน อืม โทษซ้ำกันน่ะผู้ไห้กับซ้ำหัวผู้หัวกับซ้ำไห้ เพราะกัน อืมคือกันคนเกิดมากก็มีโทษเพราะกันนี่ บัดสิไปกับฟ้าล่างก็คือกันกับล่างกระดูกนี่ นี่จังสี่ ซ้ำกัน เออเพิ่นว่า เออ ผู้นั้นใหญ่ผู้นั้นน้อยผู้นั้นงามผู้นั้นบ่งาม พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่หมายถึงทางนอก ใครหมายถึงร่างกายเนี่ยเพราะมันอยู่ใน เพราะมันร่างกระดูกนี่ล่ะ บ่มีผู้ใดงามจะคนเพราะกันกัน นี่อันด่างอันนี้บ่ดีบ่ชั่วเป็นเพราะปานนี้เอ้า นั่นแหละพระพุทธเจ้าเฮา ทั้งหลายนั่น เพิ่นจึงให้พิจารณา ธรรม เออเฮาจะไปมั่วฟังแต่ล่ำนั่นล่ำนี่เทศนี่เทศนั่นอยู่แล้วเท่านั้นเนี่ย อืมบ่ฮู้จักเรื่องเจ้าของจักว่าธรรมอยู่ไส นั่นเพิ่นว่า ธัมโมจาทุนโพโลเก บ่ฮู้จักธรรมะธัมโมมีหลักติดหลักมียศติดยศสาแวงหาแต่งสิมันทุกข์ เออไล่สิ่งที่มันทุกข์มามันทุกข์ หาแต่ของทุกข์ใส่เจ้าของ บางคนว่าเทศจังซี่สิเข้าใจอยู่บ่ให้หาสันบ่ว่าซั่น บ่เป็นจังซั่นดอก คนเฮาทั้งหลายนั่นบ่ เออคันฮู้จักมันนะ ยังเฮาได้กระสอบข้าวสารอันนึงจังซี่ล่ะสิเอาไว้จังได๋น้อว่าซั่น นะ เออลางคนสิแบกมันมาล่ะมาเอามาก็สิแบกมันอยู่จังซี่ล่ะแบกข้าวสารน่ะ ก็สิจมว่ามันหนัก อีกผู้นึงหูจักว่ากระสอบข้าวสารมันหนักสิเอาข้าวสารมากินคือกัน แต่ได้มาแล้วก็สิปงไว้ข้างๆนี่ ข่อยสิกินข้าวสารอยู่ดอกข่อยสิบ่แบกมัน นี่ นี่คือคนหูจักธรรมะ อ่าเรื่องสร้างอยู่สร้างกินทำไร่ทำหน้าหาอยู่เป็นเรื่องหากินธรรมดา คนหากินอยู่สิบ่ให้มันทุกข์จังได นี่ปัญหามันเกิดขึ้นมาเฉพาะ โมหะคือความหลง จึงได้เทียบให้ฟังว่าคนกินข้าว ไผก็กินข้าวอยู่ นะ อืมเดี๋ยวไปซื้อกระสอบข้าวสารมาข่อยกินข้าวข่อยสิซื้อมาข่อยก็สิแบกมันไว้อยู่นี่ล่ะ เนี่ยผู้นึงว่าข่อยสิกินข้าวคือกันว่าฉันซื้อมาข่อยสิบ่แบกมันหนักข่อยจะตั้งไว้ข้างนั่นข้างๆไปนี่ ผู้ใดจะใครกว่ากันสองคนนี่ อันผู้แบกนั่นสร้างเสียมากินมันกระสอบมันตายก่อนบ่ นั่น นี่ละคนที่มีปัญญาจังซี่ คนหากินในโลกคือกันเกิดมาคือกัน คนกินข้าวสารคือกัน ข่อยกินข้าวสารมันหนักกระสอบข้าวสารมันหนักข่อยบ่แบกไว้ข่อยตั้งไว้ข้างนี่ ข่อยสิค่อยหุงกินอยู่นี่ นี่ คนมีปัญญาเป็นจังซี่ คนมีปัญญาว่าเฮากินข้าวสารข่อยสิแบกมันไว้นี่ล่ะ ของกินข่อยก็บ่ไว้ให้ไผละนี่ เปรียบอุปมาบ่ไว้ว่าคือลาภเฮาแน่ยศเฮาแน่ลูกเฮาแน่หลานเฮาแน่สมบัติเฮาแน่เขาของเงินทองเฮา นี่คือกระสอบข้าวสาร ให้มันมีมาได้หลายกระสร้างมัน เฮาอย่าสิแบกมันแต่เฮาใส่มัน คือการก็เฮากินข้าวสารนี่กินข้าวสารยกให้บ่แบกกระสอบมัน ข่อยเอาตั้งไว้ข้างๆข่อยนี่ ข่อยมักหุงข่อยก็สิหุงกินข่อยมักนึ่งข่อยก็สินึ่งกิน นี่ กับอีกผู้นึงแบกข้าวสารมาไว้ เออซาสิหุงกินเบิดหนึ่งกินเบิดมันสิตายก่อนเนี่ยนี่กินข้าวบ่ได้แบกมาไว้ใจบ่ นี่มีลูกแบกลูกมีหลานก็แบกหลานมีทรัพย์แบกทรัพย์มียศแบกยศแบกไปหมดทุกอย่าง แม่นสิมีหน่อยๆก็ทุกเดือนนี่ เออพ่อก็ไปยึดไว้หมายไว้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าพ้นในพระมาถึงธรรมะให้รู้จักเรื่องความเป็นจริงของมัน ถ้ารู้จักเรื่องเป็นจริงของมันแล้ว แม่นเฮามีเงื่อนมีซ่านมีลาภมียศมีลูกมีหลานเฮาก็บ่ต้องแบกมัน จากสมมติว่ามันเป็นลูกเป็นหลานเฮาเป็น เฮือนเป็นซ่านเฮาคือกระสร้างมัน แต่เฮาหูจักสมมุติอันนี้ ว่ามันเป็นอย่างสั่นนี้ นั่นอย่าสิแบกมีหลายเปอร์เซ็นต์กระสร้างมันอย่าแบกมันคือกระสานนี่ มีหลายกระสอบกระสร้างตั้งอยู่ข้างๆมันโมนักดอกเฮา มีแต่สีมาสีหงกินไปนี่ คันคนหูจักใส่บ่มีหยังในโลกนี้ โลกวิทูโลกวิทูรู้แจ้งโลก นั่น คนรู้แจ้งโลกรู้จังสี่คือรู้อยู่ในโลกนี้ มันเป็นให้โลกมันเบิดไปมันเป็นหนีจากโลกแล้วไป นะอยู่ในโลกไงมันดูโลก นั่น นะ แล้วคนเฮามันบ่ฮู้จักพิจารณา บ่พิจารณาธรรมะบ่ฮู้จักพิจารณาธรรมะ ถ้าเราถอนขึ้นเบิ่งจังซี่เดี๋ยวมันสบายบ่มันสบาย อืมนั่น ถ้าถ้าพิจารณาธรรมะเนี่ยมันสบาย คันเห็นแจ้งเนี่ยมันสบาย